So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 653 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 653 วันนี้ก็คือ แบมแบมเขินเสียอาการหนักมาก เมื่อใบเฟิร์นโผล่มาเซอร์ไพรส์ในงานของศรีจันทร์ค่ะคุณขามาค่ะทุกคนวันนี้พี่ชมจะขอนำความเขินแบบขั้นสุดของน้องแบมมาให้ทุกคนได้ดูกันสักหน่อยนะคะ เพราะตั้งแต่เป็นทีมแม่ของน้องมาหลายปีดิฉันยังไม่เคยเห็นลูกชายเขินหนักขนาดนี้มาก่อน คือเขินจนเสียอาการเขินจนพูดตะกุกตะกัก เขินจนหูเหอแดงไปหมด นั่นก็คือน้องเขินพี่ใบเฟิร์นในงานแฟนอีเวนต์ของศรีจันทร์ค่ะทุกคน คือตอนนี้ทั้งน้องใบเฟิร์นและน้องแบม ต่างก็เป็นพรีเซนเตอร์ของศรีจันทร์ทั้งคู่ พอน้องแบมมีงานแฟนอีเวนต์เขาก็เลยให้น้องใบเฟิร์นมาเซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะทุกคน นอกจากจะเซอร์ไพรส์น้องแบมแล้ว ยังเซอร์ไพรส์ fan club อีกด้วย เพราะทำให้ fan club ได้เห็นน้องแบมในมุมที่ไม่เคยเห็น มุมที่ปลื้มใครสักคนมากๆ มุมที่เขินสาวแบบจริงจัง ทั้งเตาะทั้งหยอดทั้งอายทุกอาการคือมาหมด แต่รวมๆแล้วคือน่ารักน่าเอ็นดูมาก ใครที่ไม่เคยเห็นน้องในมุมนี้ ตามพี่ชมไปดูกันได้เลยนะคะ
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับแบมแบม อย่าเขินอย่าเขินคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กันครับ ที่ใหญ่ก็คือคอนเสิร์ตก็เลื่อนไปแล้วใช่ไหมครับผมตอนนี้ก็คือเนี่ยก็จะเริ่มปล่อยมาทีละคนละแบบเมื่อวานปะพี่มาร์คออกมาแล้วใช่ไหมครับผม พี่มาร์คออกมาแล้วพี่แจ็คก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเหมือนกันครับผมเดี๋ยวจะมาทีละคนแล้วครับทีนี้
เออ
ซึ่งของผมเนี่ย ผมจะลองปล่อยอัลบั้มในรูปแบบใหม่ ดูผมให้แบบว่าเอาให้มันยิ่งใหญ่
เออ
อลังการ แล้วก็ผมอยากเดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆที่แบบผมไม่เคยทำครับ ไม่ได้แค่แบบว่าปล่อยอัลบั้ม โชว์ fansign แค่นี้ไม่ทำอย่างนั้นเดี๋ยวจะทำอะไรให้มันมีอะไรให้มันสนุกมากกว่านี้หน่อยครับ
เออ อ่า
ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
ปรบมือปรบมือใครรออยู่
ผมไม่ว่าเขาจะไป interview ในรายการไหนในเรื่องไหนก็ตามเนี่ยเขาก็จะแบบว่าบอกตลอดแบบว่าแบบเขาใช้แบมแบมเพราะอะไรแล้วก็เขาแบบว่าแบบน่ารักกับอากาเซ่ทุกคนอย่างเงี้ยเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง
อืม อ่า
มันทำให้ทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ตัวทุกๆคนด้วยครับรู้สึกแบบว่ารักแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรครับผมมีความผูกพันมากขึ้นให้กับทางแบรนด์ศรีจันทร์ INSKIN ครับผมซึ่งจริงๆก็ต้องขอบคุณทางศรีจันทร์เลยครับที่แบบว่าทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับเป็นคนที่น่ารักมากกับทุกๆคนรอบตัวเขาครับผมอันนี้จริงๆต้องขอบคุณทางศรีจันทร์ครับที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกผูกพันเป็นครอบครัวกับทางเขามากขึ้นจริงๆครับผม
ต้องปรบมือให้จริง
ผมจะเล่นมุกแต่ผมไม่กล้าเลย
ๆดูลองดูก่อนลองดูก่อน ลองดูก่อน ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวให้ลบคลิป
อันนี้แฟนเด็กนี่คือ คือยังไงครับคือยังมีความแบบว่า ยังมีหัวใจคุณแม่อยู่เหลืออยู่นิดนึงหรือว่า ไม่มีความเป็นแม่เหลืออยู่แล้ว
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวที่จะจดทะเบียนสมรส
งงในความสัมพันธ์นะฮะ
นิดนึง ไม่เป็นไรครับยังชื่อพี่สองใช่ไหมครับผมถ้างั้น ผมให้พี่สองเนี่ยอยู่ที่สองก่อนละกันนะครับผม พี่สองไปเคลียร์สถานะตัวเองได้เมื่อไหร่แล้วกลับมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะให้ลายเซ็นตอนนั้นนะครับ
ไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะพี่สอง โอเคนะฮะขอบคุณครับพี่สองขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ เห็นแล้วอยากหนีเลย หนีห่าวเหล่ากง
ของใครขอเชิญคนเขียนเลยครับคนเขียนครับเชิญเลยครับคนเขียนมาแล้วครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
แล้วถ้าเราดมไปพรุ่งนี้ก็จะรู้กว่าดมมา
ลองดูก่อนลองดูก่อน ลองดูก่อน
พี่เฟิร์น
ฮะ
โอ้นี่ครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริงแล้ว
เฮ้ย ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
คุณค่ะไหว้กันไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้
ฮะคุณเป็นคนเขียนเหรอฮะข้อความนี้
อ่านไม่ออกใช่ไหมคะลายมือแย่
ไม่เขียนเขาเขียนยังไง
เออเขียนโอเค พี่สองครับผม
ฮะ
อ๋อใช่พี่เฟิร์นเขา
ยังไง
โอ้โห ผม นี่จะแต่งตัวมาให้หล่อกว่านี้เลย ผมเขินอ่ะเดี๋ยวไว้หน่อยนะครับ
โอเค
พี่เฟิร์นสักครู่นะ
โอเค
โอเค
เมื่อวานนะครับผม ผมได้บินมาพร้อมกับ ขวัญใจของผมที่เกาหลี แล้ววันนี้อยู่ดีผมมาได้เจอกับ แฟน คนที่ผมติ่งเขาอยู่ โอ้
ตั้งใจมาค่ะตั้งใจมาคนก็กลับมาจากสเปนเมื่อเช้าค่ะ
คุณฮะยืน
เอาจริงเหรอครับผม
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์คุณแบมเลยแต่กะว่าถ้า delay เนี่ยจะเซอร์ไพรส์ศรีจันทร์แทนว่ามาไม่ทันแน่ๆ
โอเค
แต่ไม่เซอร์ไพรส์ศรีจันทร์
ไม่เซอร์ไพรส์ศรีจันทร์
แต่ตอนนี้เซอร์ไพรส์มากเลยยืนไกลมากเลยฮะ
ไกลมากเลยกลัวเขาหนีออกไปจาก
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนนี่
ขออนุญาตนะคะ
ได้ครับเชิญเชิญเชิญ
มาด้วยกันครับอยู่ด้วยกันครับ
เชิญนะคะ
นั่งคุยกันได้ไหมฮะ
ได้ครับพี่ผมอายอ่ะ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้แบมแบมมาทุกคน นี่
โอ้
มา
นี่ คืออยากได้แบบไหนบอกพี่ได้หมดเลย
พี่เฟิร์นนั่งตรงนี้ได้ไหม
เอาได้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 
ผมก็อยู่ใกล้พี่นุ้ยหน่อยแล้วกัน จะได้
ไม่มั่นใจ
โอเคอยากหันหลังให้
สบายใจหน่อย ไม่ไม่ไม่ครับผม
ยินดีค่ะยินดี
อ่ะถ้างั้นเจอตัวจริงแล้วใน พี่ไม่หล่อลงจริงไหมครับ
จริงค่ะ
พี่สาวตอนแรกจะพูดอย่างนี้
วิว
ครับ
เขินไปกันหมดทีนี้อึกอัก
ใช่ ไปหมดแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
มาทางอึกอัก
ครับผม เคยเจอยูยองใช่ไหมครับผม
เคยเจอค่ะ
ที่ปารีสป่ะ
ใช่มิลาน
ใช่ไหมครับผมตอนนั้นเขาก็แซวผมกัน
แต่ว่า
อืม
ยังไงไหนฟ้องได้
เฮ้ยน้องแบมอิจฉายูยองแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบประมาณนั้นครับผมจริงๆก็แอบอิจฉาแบบทำไมเวลาผมไปแล้วไม่เจอใครบ้าง
เออแล้วเราก็ไปคอมเมนต์ว่าเราเป็นนกอะไรนะ
<laughs> อ่ะ
เรานกอะไรอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เอาผมไปคอมเมนต์ด้วยเหรอ
อ้าว
อ้าว
ลืมไปหมดแล้ว
ดูไปหมดแล้วครับผม ครับ
ทำไมถึงชอบทำไมใจทำไมถึงชื่นชมใบเฟิร์นฮะเพราะอะไร
เออ
บอกหน่อยบอกหน่อย
ผมก็ เอ้ยผมพูดไม่ออกผมเป็นอะไรผมพี่ผมเจ๊งหมดแล้ว
ทำไงดีฮะทุกคนทำไงดีฮะ สู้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 แบมแบมสู้สู้
บอกเขาเมื่อกี้แบบ จะเป็น จะล้มล้างทีมด้วยจะเป็นที่การเป็นนู่นเป็นนี่
เออไหนบอกโตแล้ว
เจอ เจออย่างนี้ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลย คือผมก็นั่งดูแหละผมว่าผมดูรายการที่พี่เฟิร์นไปออกกับพี่โอ๊ตปราโมทย์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับผม
อ่า
แล้วคือผมก็รู้ว่าแบบว่าพี่เฟิร์นเนี่ยแบบเขาเป็นแบบว่านางเอกที่หนึ่งของไทยเลยนะครับผม แต่พอเห็นอยู่กับพี่โอ๊ตปราโมทย์แล้วแบบ
แต่
เขาเป็นอีกคนหนึ่งเลย ซึ่งจริงๆผมว่ามันเป็น point ที่แบบว่าผมชอบมากเลยครับผมแบบคือแบบไม่จำเป็นที่จะต้อง
พูดถึงเขามองหน้าเขาได้ไหม คือเหมือนคุยกับพี่อ่ะ
ผมจะตายเอาแล้ว ไม่เป็นไรผมหนักเลยเมื่อก่อนผมก็เป็น
โอ๊ย
ผมจะเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องครับผม ไม่รู้พี่ซีจันอยู่ไหนนะครับขอบคุณมากนะครับ มีความสุขจังเลย คือ ผมก็ชอบพี่เฟิร์นอย่างนี้แหละครับผมที่แบบว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าติดดินกันเองแบบว่าห้าวๆหน่อยนะครับผม
เออ
แต่แบบ แบบอย่างเรื่องล่าสุดที่พี่ใบเฟิร์นเขาเล่นเป็นสายลับป่ะใช่ไหมแบบเรื่องนั้นน่ะก็ แบบคือเขาก็เล่นแบบมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมันมีหลาย moment มีหลาย point ที่แบบมันทำให้ที่ตกผมได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
ฮะ แล้วใบเฟิร์นล่ะรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบว่ารู้ว่าแบบโอ้ยแบมแบมชอบเราเนี้ย
ดีใจค่ะไม่คิดว่าเขาจะรู้จักเราซะด้วยซ้ำค่ะตอนแรกแล้วก็พอรู้ว่ามาร้องเพลงประกอบหนังให้เพราะว่าเขารู้จักเราเฮ้ยเรื่องจริงปะนี่หรือว่าทางทีมงานทำโปรโมทให้เฉยๆ
โห ผมตอบตกลงเพราะว่าที่ใบเฟิร์นเล่นกัน แต่ผมก็ต้องขอบคุณนะเพราะว่าถ้าไม่ได้ร้องเพลงนั้นนะผมก็จะไม่มีเพลงชาติประจำตัวผมที่ประเทศไทยแบบนี้
เออเออเออ
ใช่ครับ
เอางี้สมมุติว่าตรงเนี้ยไม่มีดีเจนุ้ยอยู่หรือจะให้พี่เดินไปเลยก็ได้
ไม่
ถ้าสมมติอยากจะให้คุยกันเฉยๆสองคนอย่างเงี้ย เออคนละหนึ่งคำถาม
คนละหนึ่งคำถามนะครับผม
ใช่ฮะ คุยกันได้เลยฮะ
เขา
พี่เฟิร์นถามก่อนนะ
โอเคร้องเพลงให้ฟังท่อนหนึ่งได้ปะ
สายตาแบบเนี้ย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ผมดูจะเล่ไป ผมเหรอ พี่เฟิร์น
มองหน้าหน่อย มองหน้าหน่อย
ครับผมอันนี้ผมถามจริงๆได้ไหมอ่ะ
อือหือ
โอ้หลายๆคนก็อยากจะรู้นะ
ไม่ร้องเพลงนะแบมขอร้อง
ไม่ครับผม เดี๋ยวเป็นนะพี่เฟิร์นอายุเท่าไหร่นะครับ โอ้ย ทำไม
อันนี้คือคำถามแล้วใช่ปะ
อ๋อไม่อันนี้ไม่นะเป็นพี่อยู่แล้วนะครับผมน่าจะอ๋อ
ครับ
มันมีหลายคำถามมากเลยคำถามเดียวมันยากครับพี่
ลองถามดูก่อนลองถามดูก่อน
แล้วต่อหน้าทุกคนอย่างนี้ หูแดงไหม ขอโทษพี่
โอ้ได้ได้ได้
ผมไม่ได้เป็นคนแบบ เจ๊งอะไรขนาดนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนท้ายก็ได้เอามาถาม
เอา พี่เฟิร์นชอบผู้ชายแบบไหนนะ นำไป พัฒนาตัวเองในอนาคต
โอ้ยคำถามถามยากซะด้วย
ไม่ก็สเปคอะไรก็ได้
เป็นคนไม่มีสเปคเลยคือรู้สึกว่าถ้ามันใช่มันพรหมลิขิตมันก็คงจะใช่อะไรประมาณนั้น
นี้ตั้งแต่พี่ไม่โลลงจนถึงศรีจันทร์นี่ผมว่ามันก็พรหมลิขิตแล้ว
พูดแบบไม่มอง ทุกคนช่วยช่วยนุ้ยวิเคราะห์หน่อยได้ไหมฮะว่าเมื่อกี้คือเขาจีบกันมาฮะ
แล้วบอกว่าเขิน
มันจะมีเพลงของผมนะครับที่ชื่อว่า Mi Último Deseo ครับผม One shot one try one life โอเคครับ
ครับเอาล่ะมาแล้วทั้งสองคนคือพรีเซนเตอร์ของศรีจันทร์ทั้งคู่คำถามแรกถามว่า ศรีจันทร์ ก่อตั้งขึ้น ในปีไหนครับ ใครตอบได้ยกมือเลยฮะโอ้ยกมือเลยฮะ ยกเลยฮะอุ้ยดูสิแยกกันใหญ่เลย
เดี๋ยวไม่นะ
ขึ้นด้วยเลขหนึ่ง
ผมต่อ ขึ้นด้วยเลข9ต่อนะครับผม
19
19โอ้ งั้นตัวสุดท้ายก่อนดีกว่า
อ่า
เพราะว่าตัวสุดท้ายอ่ะ เลข8ครับ ถูกปะ
ถูกฮะถูกฮะ
งั้นตัวตรงกลางเลขสี่
ดูสิฮะดูท่าไปด้วยกันได้1948 77 ปีมาแล้วฮะปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย
เนาะ อ่ะ
คำถามต่อไป
คนละ50 ปีต่อแล้วนะครับครับผม
ได้ คำถามต่อไปวัดใจเลยนะฮะลองดูนะฮะ
ครับผม
CEO ของศรีจันทร์
อุ้ยซีเมื่อกี้เขินมากเลยนะคะ
ชื่ออะไรฮะ
โอ้โห ชื่อจริงหรือชื่อเล่นครับ
ได้หมดเลย
ผมว่าชื่อจริงผมไม่รู้
เดี๋ยวตอบชื่อจริงให้ตอบชื่อเล่นไปเลย
โอ้ยทำไมอยู่ดีหัวขาวเลยอะ ผมเรียกเขาพี่ศรีจันทร์ตลอดนี่เขาใส่ว่า พี่เขาใส่เขาเพิ่ง interview กับผมไปได้ไม่นานนี่เองนะ ต่อเต่าครับ งานเข้าแล้ว ไอ้แบม
ก็ทำเป็นไปได้อยู่
เอาชื่อจริงก่อนเอาชื่อจริงก่อน
เอาค่ะคุณรวิทย์ หานุสาหะ
นี่
อ๋อไม่ใช่ต่อเต่าแต่เป็นต่อเต่านะครับ มันออกเสียงคล้ายกัน เพราะว่าต่อเต่ากับอีกตัวหนึ่งอะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันตัว T เหมือนกันนะครับ
เป็นคนเก่ง
ใช่ครับ จำได้เลยน้ำประปาพี่แท็บครับ
ปรบมือปรบมือ แต่ปกติเรียกว่าพี่
สีจัน
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้ทุกคนเรียกพี่แท็บว่าพี่
ดีค่ะ
ไม่พี่แท็บพี่แท็บ
พี่แท็บคงสะดุ้งอยู่
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามผลงานไม่คิดว่าแบมจะรู้จักไม่คิดจริงๆดีใจมากๆขอบคุณค่ะแล้วก็ถือโอกาสนี้ต้อนรับแบมเข้าสู่ครอบครัวศรีจันทร์
แน่นอนครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับผมได้เลยครับขอบคุณมากครับผม
ด้วยนะคะ
ผมอายมากเลย
ถึงเวลาของคุณแล้วให้คุณแบมแบมคุณต้องหันไปบอกใบเฟิร์นฮะ
บอก
มีอะไรอยากจะบอกบอกได้เลยฮะ
หวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะได้เป็นพระเอกของพี่นะครับ
ความสูงได้ไหมฮะ ได้ กล้องไหนครับกล้องไหนกล้องกลางโอเค ได้อีกเหรอฮะ
ทำหัวใจหัวใจ
อันนี้รูปอะไรฮะ รูปอะไรกันฮะพรีเวดดิ้ง พี่เขาพูด โอเคขอบคุณแฟนๆพิมพ์ชนกครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ เจอกันฮะเจอกันขอบคุณมาก น่ารักมาก โอเค
ผมพลีชีวิตมากเลย เฮ้ยผมเกรงใจเขา
โอ้ย พี่อะสัมภาษณ์นะพี่เหงื่อแตกหมดเลย พี่ลุ้นไปกับแบมแบมด้วยอ่ะเข้าใจป่ะ
โอ้ไม่แล้ววันนี้ผมหล่อโอเคปะ ได้ไหม แบบพร้อมที่จะเจอสาวไหมโอเคไหมครับผม
ได้ใช่ไหม
ดูเด็กไปพันลุกเนี่ยไม่ ไม่หล่อโอเค
ได้
โหน่าจะใส่สูทมาเลย
ลุคไหนก็ดูดีโอเค
โอเคได้
โอ้ยพอเห็นอาการของลูกวันนี้แล้วอีฉันถึงได้รู้ว่าลูกชายเป็นหนุ่มแล้วจริงๆ รู้จักชอบสาวเตาะสาวเขินสาวแล้วล่ะค่ะทุกคน เอ็นดูในความปลื้มพี่เขามานาน แต่ถึงน้องจะชอบจะปลื้มพี่เขายังไง น้องก็ยังคงให้เกียรติพี่เขาเสมอ อย่างตอนที่ถ่ายรูปร่วมกัน fan club บอกให้ขยับไปชิดกันอีกหน่อย น้องก็ยังเกรงใจไม่กล้าเข้าใกล้พี่เขามาก จนหันไปถามพี่เขาก่อนด้วยว่าพี่เขามีแฟนไหม จนใบเฟิร์นหันไปส่ายหน้าบอกว่าไม่มีน้องถึงได้กล้าขยับเข้าใกล้พี่อีกหน่อย
因为你明媚了起来，这世界突。
นี่แหละค่ะคือความน่ารักของน้องแบม ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักจนถึงวันนี้น้องก็ยังคงเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเสมอ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือลูกอีฉันแกเป็นหนุ่มแล้วจ้า รู้จักเขินสาวจนเสียอาการหนักขนาดนี้ อีแม่ก็เพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกเช่นกันค่ะคุณขาค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอเอาความเขินความน่ารักของน้องแบมและใบเฟิร์นมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครดูแล้วมีความรู้สึกมีความคิดเห็นยังไง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ชมจะเข้าไปอ่านนะคะ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ